มาครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพามาตำตีนไก่เปื่อยๆเลยนะครับผม วัตถุดิบผมก็จะมีตีนไก่ที่ผมเตรียมต้มไว้แล้วนะครับจนเปื่อยและน้ำตาลปี๊บมะขามน้ำมะขามเปียกและน้ำปลาร้า แล้วก็มีสายบัวนะครับผมส่วนพริกผมก็จะใช้พริกแห้งอยู่7เม็ดนะครับผมแล้วก็กระเทียม ครับผม กระเทียม2กลีบนะครับผมจากนั้นผมก็จะใส่ผงชูรสนะครับผม พอตำเข้าแหลกพอประมาณนะครับผม หลังนั้นผมจะใส่น้ำตาลปี๊บประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับผม ผมจะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บนะครับผมเพราะเวลาทำ ของพวกนี้มันจะค่อนข้างที่จะกลมกล่อมนะครับผม จากนั้นผมก็จะใส่น้ำปลาร้าประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับผม นี่เราก็คนเขาให้เข้ากันเลยครับผม ทำง่ายๆครับผมจากนั้นผมจะใส่น้ำมะขามเปียกประมาณ2ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับผมน้ำมะขามเปียก แล้วก็ทำคนเขาจนให้เขาเข้ากันเลยนะครับ ทีนี้ผมใช้พริกแห้งเพราะว่าผมว่ามันค่อนข้างที่จะ หอมนะครับผมเวลาตำๆมันจะอร่อยครับผม พอน้ำปลาร้าเราค่อนข้างที่จะ เข้ากันดีแล้วครับผมเราก็ชิมนะครับผมขออนุญาตใช้นิ้วนะครับ ทีนี้เราชิมรสชาติเข้ากันแล้วปุ๊บทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาของวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้ก็ใส่เลยนะครับผมก็จะเป็นตีนไก่นะครับผม ตีนไก่นี้ผมก็จะทำต้มไว้ประมาณ12ตีนนะครับผม จากนั้นผมก็จะมีผักชีใบเลื่อยนะครับผม แล้วก็สายบัวที่ผมลวกไว้แล้วนะครับ ผักชีใบเลื่อยครับผมแล้วก็หัวหอมนะครับผมหั่นแฉลบไว้นะครับ จากนั้นเราก็ใส่แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ จากนั้นผมก็จะใส่เม็ดกระถินไปหน่อยนะครับผม แล้วก็คลุกเคล้าน้ำของเราให้เข้ากันเลยครับผมเราไม่ต้องไปตำนะครับผมเพราะตีนไก่เราตุ๋นมาค่อนข้างเปื่อยแล้วเราก็คลุกเคล้าให้ ค่อนข้างที่จะแบบให้มันทั่วถึงกันนะครับผมให้มัน ทั่วๆกันนะครับผมหลังจากนั้นถ้าเรา คลุกเคล้าได้โอเคแล้วทีนี้เราก็เตรียมจัดใส่จานเลยนะครับผม ผมก็จะเทออกมาหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผม ส้มตำตีนไก่นะครับผมตำตีนไก่นะครับ เราก็จะตุ๋นให้ตีนไก่ก็ค่อนข้างที่จะ เนี่ยนุ่มนะครับผม หลุดร่อนง่ายๆนะครับผมหน้าตาก็ประมาณนี้ครับผมจากนั้นผมก็ตกแต่งด้วยการโรยเม็ดกระถินหน่อยนึงนะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้พอใช้ได้ไหมครับผมเพื่อนๆยังไงก็ฝากติดตามช่องบอยซัง-everyting ด้วยนะครับผม ครับสวัสดีครับ